สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านโคกกลาง โรงเรียนบ้านโคกกลางเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาลพบุรีเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ ห้าทับหนึ่ง หมู่ สี่ ตำบลดงดินแดง อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวน สี่สิบสอง คน มีข้าราชการครู สาม คน และบุคลากรทางการศึกษา สอง คน มีนายพร้อมจันทนะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงดินแดง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกลาง
ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านโคกกลาง มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้มีความน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน จัดแยกห้องเรียนและอาคารต่างๆอย่างเป็นระบบ และสะอาด ปลอดภัย สภาพแวดล้อมร่มรื่น มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม แต่ละปีการศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำแผนปฏิบัติการ กำหนดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาด้านคุณธรรม มีการประเมินและสรุปโครงการ เพื่อนำมาพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มีการมอบหมายหน้าที่ให้ครูประจำชั้น ค้นหาปัญหา หาเหตุ กำหนดพฤติกรรมเชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหา ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ โดยผ่านโครงงานคุณธรรมต่างๆ ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารของโรงเรียนบ้านโคกกลาง เป็นผู้มีความรู้ ความเข้าใจด้านคุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบความคิดของโรงเรียน ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มีการบริหารงานที่มุ่งมั่น และขับเคลื่อนโครงการ โดยกำหนดนโยบาย แผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียน มีการนิเทศ กำกับติดตาม ผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำไปปรับปรุงพัฒนางานอยู่เสมอ อีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลา วาจาสุภาพ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน เข้าร่วมกิจกรรมคุณธรรมกับชุมชน มีวิถีชีวิตพอเพียง เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านโคกกลาง มีความรู้ ความเข้าใจในคุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม มีการเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับคุณธรรม และนำมาถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนครู มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรม โดยบูรณาการในทุกรายวิชา พร้อมทั้งมีการจัดการเรียนรู้ ปลูกฝังคุณธรรม มีการจัดหาสื่อการสอน พร้อมทั้งสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ให้กับนักเรียนทุกคน เป็นผู้มีความรู้ มีความสามัคคี มีวินัย ใจอาสา มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ โดยผ่านโครงงานคุณธรรม มีการรายงานผลการจัดทำกิจกรรม เสนอต่อผู้บริหารเป็นระยะระยะ มีการสร้างเครือข่ายเพื่อขยายผลการจัดการเรียนการสอนในชุมชน โดยประชาสัมพันธ์ในเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน พร้อมทั้งได้รับการยอมรับ ได้รับรางวัลยกย่องจากองค์กรต่างๆ ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลาง มีความรู้ ความเข้าใจในคุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปความรู้โครงงานคุณธรรม สามารถนำความรู้จากการทำโครงงานปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน พัฒนาตนเองและพัฒนาพฤติกรรมไปในทางบวก ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การรักษาความสะอาดของห้องเรียน และบริเวณโรงเรียน รู้จักการรักษาสมบัติสาธารณะ เห็นคุณค่าของสิ่งของ มีระเบียบวินัย รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง เป็นผู้มีมารยาทดี ยิ้ม ไหว้ ทักทาย พูดจาสุภาพ โรงเรียนบ้านโคกกลาง มีความมุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรม โรงเรียนคุณธรรมเพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้กับนักเรียน ให้เป็นคนดีของสังคม มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย รู้จักหน้าที่ของตนเอง มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนต่อไป